สวัสดีครับวันนี้เกมบริผมครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละครตัวนี้ครับชิบะ อิชชินครับหัวหน้าหน่วยที่ 10 ชิบะนะอิชินนะครับนี่คืออิชินในร่างของวัยรุ่นนะครับวัยหนุ่มนะครับอิชินตอนนี้ยังไม่ได้แต่งงานกับแม่ของอิจิโกะนะครับและก็ยังไม่ได้มีลูกด้วยอิชินตอนนี้เป็นอิชินที่ใช้นามสกุลว่าชิบะนะครับนี่คืออิชินสมัยหนุ่มๆเนาะและก็ยังเป็นอยู่ในร่างของหัวหน้าหน่วยที่ 10 นะครับ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมครับอิชินคือพ่อของอิจิโกะนะครับเผื่อบางคนไม่ทราบกันเนาะนี่คือพ่อของอิจิโกะนะครับแต่เป็นร่างของวัยรุ่นเนาะ ซึ่งรูปร่างหน้าตาผมคิดว่าค่อนข้างจะดูเรียบง่ายนะเรียบง่ายครับแต่ก็ดูหล่อเท่นะครับดูหล่อเท่ดูนะอิชินครับตัวละครตัวนี้สามารถหาได้จากกาชาของพันปีเท่านั้นไม่สามารถหาจากตั๋วฟงตั๋วฟรีหรือกาชาปกติทั่วไปไม่มีนะครับหาได้จากกาชาของพันปีของมันเท่านั้นนะครับชิบะ อิชินครับหัวหน้าหน่วยที่ 10 นะครับ ส่วนค่าพลังครับค่าพลังของอิชินดั้งเดิมครับมีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่ 815 นะครับตัวละครตัวนี้เป็นสายตี skill แบบตีระยะใกล้นะครับ แล้วก็ skill ผู้สังหารก็คือโจมตีพวก Hollow แรงขึ้นนะครับ skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ครับลงไป 12% skill RB ครับคือ skill ของอิชินนั้นจะมี skill แต่กำเนิดและก็ skill RB นะครับ ซึ่ง skill แต่กำเนิดนั้นจะได้มาตอนที่ได้มา 5 ดาวครับ 5 ดาวก็มี skill นี้มาแล้วนะ skill นี้คือมาแต่กำเนิดตามชื่อนะครับ skill แต่กำเนิดอันแรกก็คือสามารถโจมตีใส่ Hollow ที่มี skill ในการหลบหลีกโดน 100% นะครับ skill นี้เอาไว้ลงอีเวนต์พิเศษนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือจะกันพิษ 100% นะครับ แล้วก็ skill RB ของมันก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา 20% ตี skill 20% ตีไม่ตาย 40% และก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับหัวหน้าหน่วยสีฟ้าตี skill แรงขึ้น 20% นะครับ ซึ่ง skill อันนี้นั้นค่อนข้างจะดีนะครับเอาไปเล่นในโหมดของ co-op หรือไม่ก็โหมดของ Quest Guild นะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้เนาะถ้าหากมีหัวหน้าหน่วยสีฟ้าจะเพิ่มพลังโจมตีของ skill เพิ่มเติมให้ 20% นะครับ และก็จะเพิ่มระยะของการตี skill ครับเพิ่มเติมขึ้นไป 20% เพิ่ม hit ของ skill 1 hit และทำให้ติดเผาไหม้นานขึ้น 2 วินะครับ skill ของเอชินนั้นค่อนข้างจะวงกว้างนะครับ1กับ2จะเน้นด้านหน้า 3 โจมตีทางหน้าจอเนาะ เป็นตัวละครที่ตีค่อนข้างจะกว้างและไกลนะครับ skill 1เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะไกลมากๆนะครับ และนี่คือรูปภาพของอิชินนะครับผมค่อนข้างจะชอบนะครับเพราะมันดูแบบว่าเป็นตัวละครแบบว่าหนุ่มหล่อบ้าพลังนะครับ ค่อนข้างจะชอบนะเราไปดู skill และความสามารถของมันกันเลยครับ เรามาลุยกันเลยครับ ซึ่งพออิชินเริ่มด่านเริ่มเกมมาครับ พลังโจมตีของ skill นั้นจะเพิ่มเติมขึ้นไป 20%นะครับ เป็นผลของ skill RB นะครับ RB ก็คือจะเพิ่ม damage ของ skill หรือท่าโจมตีเพิ่มเติมขึ้นไป 20%ให้กับพวกกัปตันสีฟ้านะครับ ซึ่งอิชินก็จะได้รับผลนี้ด้วย การตีธรรมดาครับ skill 1 skill 2 skill 3ครับ การตีธรรมดาของอิชินค่อนข้างจะไม่ไกลนะครับ ค่อนข้างจะวงแคบเลย เป็นตัวละครที่ตีธรรมดาค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะ แต่ skill ครับ skill ค่อนข้างจะวงกว้างโคตรๆซึ่ง skill ที่ผมชอบที่สุดก็คือ skill 1ครับ skill 1จะมีจุดอ่อนก็คือด้านหลัง แต่ด้านหน้านั้นค่อนข้างจะไกลโคตรๆเลย skill 1นั้นระยะอยู่ที่ประมาณ 2 หน้าจอครับ คือมันไกลจริงๆนะ1เนี่ย ส่วน2จะเหมือนกับ1ครับ แต่ 2 จะวงกว้างกว่า 1 จะออกกว้างแต่ไม่ไกลมาก 1 มันไกล 2 คือกว้างครับ และก็ 2 นั้นจะมี damage ด้านหลังอยู่นิดหน่อยนะครับ ค่อนข้างจะดีนะ 2 เนี่ย ส่วน 3 ครับ โจมตีทางหน้าจอครับ ก็ตามชื่อเลยโจมตีทางหน้าจอเนาะ เป็นตัวละครที่ skill ค่อนข้างจะวงกว้างมากๆ และ skill 3 skill นั้นมีลูกเล่นแตกต่างกันไป 1 ไกล 2 ด้านหน้ากว้าง 3 ทางหน้าจอเห็นไหมครับ 3 skill นั้นมีลูกเล่นแตกต่างกันไปค่อนข้างจะแจ่มมากๆเลยนะครับ เก่งนะอิชินเนี่ย ด่านอีเวนต์หาโฮเคียวคุครับด่านนี้มีแค่อิชินตัวละครตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ที่สามารถโจมตีโดนพวก Hollow พวกนี้ได้แบบ 100% ถ้าเอาตัวละครอื่นๆ ที่ไม่ใช่อิชินตัวละครตัวนี้มาลงด่านนี้จะมีสิทธิ์ที่ศัตรูนั้นสามารถหลบหลีกได้นะครับ มีอิชินตัวละครตัวนี้ตัวเดียวนะ ที่สามารถโจมตีได้แบบโดน 100% นะครับ และก็แต่น้ำหอมครับ ซึ่งอิชินเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวละครค่อนข้างจะเล่นง่ายนะ เล่นง่ายมากๆเลย คือ skill มันไกลและก็กว้างเนาะ เล่นง่ายมากๆครับ แล้วก็ skill ไวด้วย เป็นตัวละครที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย คือเล่นๆไปปล่อยๆตุ้มๆๆไปจบๆ เล่นง่ายมากๆ แล้วก็ค่อนข้างจะเก่งนะครับ คือ damage มันค่อนข้างจะแรงใช้ได้นะ และก็มีการติดไฟด้วย คือ skill ของมันอาจจะไม่หลายฮิตมากก็ตาม อาจจะไม่หลายฮิตนะ แต่มันค่อนข้างจะไกลเนาะก็เป็นผลดีทำให้เรามีระยะห่างจากศัตรูได้นะครับเป็นตัวละครที่เล่นสนุกเล่นง่ายเล่นดีเก่งมากๆครับอิชินครับ
遊びは終わりだぜ。礼ならいらねえぜ。
ส่วนของใส่ครับอิชินนั้นเป็นสายตี skill เนาะก็หาของครับที่เพิ่มของค่า SP หรือไม่ก็ของครับที่เป็นการเพิ่มพลังโจมตีของท่านะครับโจมตีท่าหรือ SP ครับเน้นไปเลยนะครับซึ่งของอันนี้ผม สีม่วงคือผมหาของสีฟ้าที่มันเพิ่มพลังโจมตีเยอะๆไม่ได้เนาะผมเลยใส่ของสีม่วงมาแทนนะครับซึ่งมันก็ใช้กันได้นะครับก็เน้นของ SP แล้วก็มีค่า cri นะครับพยายามอย่าลดค่า cri นะครับ cri กับ SP เนี่ยถือว่าสำคัญนะครับส่วน link skill จะใส่เป็นการลดเวลา cooldown ของ skill ลงไปเลยก็ได้หรือจะใส่เป็นการเพิ่ม damage ของพลังโจมตีท่าโจมตีก็ได้นะครับโจมตีท่าหรือลดเวลา cooldown ก็ได้นะครับ อิชินตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งนะครับ skill วงกว้างด้วยสามารถลงอะไรได้ค่อนข้างจะเยอะเนาะน้ำหอม ด่านบอสก็ได้ quest guild ก็ดีครับตัวละครที่ลงค่อนข้างจะได้หลากหลายมากๆครับ เก่งมากๆครับอิชิน ชิบะ อิชชินครับหัวหน้าหน่วยที่ 10 นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับเป็นกีตาร์คลิปนะ สวัสดีครับ
遊びは終わりだぜ。